เพิ่งมาเห็นเหมือนกันนะครับว่าในเว็บไซต์ wisc-online เนี่ยยังมีอีกหนึ่งเกมที่เรายังไม่ได้รีวิวด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเกมยิงลูกโป่งสุดสนุกแบบนี้เลย ไปพิสูจน์และนำไปใช้กันนะครับ ถ้าคิดว่ามีความไวมาพิสูจน์กันด้วยเกมนี้ครับ สวัสดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ แล้วผมจะทำเสียงแบบนี้ทำไมนะครับผม ในวันนี้ครับกลับมาที่เว็บไซต์ wisc-online นะครับ ผมก็มานั่งดูว่าเฮ้ยอันไหนทำไปแล้วบ้าง อันไหนยังไม่ได้ทำบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่า Jeopardy เนี่ยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะย้อนกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งถ้าได้ก็จะทำคลิปนะครับ ผมก็มาย้อนดูว่าเหลืออันไหนบ้างนะนะครับ จนสุดท้ายก็มาเห็นนะครับเกมที่ชื่อว่า Rapid Fire หรือนะครับจะเรียกว่าเกมยิงลูกโป่งเกมยิงปืนเร็วก็ได้นะครับ แต่ว่าขออนุญาตเรียกเป็นกลางๆว่าเกมยิงลูกโป่งสุดสนุกกันแล้วกันนะครับ ว่าแต่จะสนุกสนานแค่ไหนมีกลไกของเกมเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราติดตามกันที่คลิปนี้นะครับ ก่อนจะรู้ฝากกดติดตามกันก่อนครับ ฝากกด subscribe ด้วย ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปสร้างเกมนี้พร้อมกันครับ เราก็จะมาในส่วนของเกม Builder นะครับ แล้วก็กด Rapid Fire นะครับ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นอันที่ สาม นะครับ แถวที่ สาม อันที่ สาม นับจากซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เลย ก็จะมี demo เกมด้วยนะครับ เกมนี้อธิบายคร่าวๆว่านะครับ เราเนี่ยจะต้องเลือกโหมดนะครับ ว่าจะเล่นแบบไหน slow medium นะครับ หรือแบบรวดเร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะยิงลูกโป่งในแต่ละข้อ ลูกโป่งแต่ละข้อก่อนที่จะยิงได้นั้นจะต้องตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ ซึ่งซึ่งคำถามเนี่ยนะครับ ตัวเลือกของคำถามเนี่ยก็จะเป็นลูกโป่งนั่นเองนะครับ เป็นลูกโป่งที่มีการนะครับตัวอย่างในลักษณะแบบนี้ ลูกโป่งสีนะครับ ลูกโป่งที่มีการมัดเป็นรูปร่างแล้ว ก็น่าสนใจไม่แพ้เลยนะครับ ไม่แพ้เกมอื่นๆเลย เดี๋ยวเราจะกดไปที่ create new game นะครับ ขออนุญาตไม่พาไปดู demo เกมนะครับ เมื่อกดมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการใส่ title ของเกมเหมือนเช่นเคยนะครับ ในลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็จะใส่ในส่วน description หรือรายละเอียดนะครับ แล้วกด start building game ครับ หลังจากที่กด start building game แล้วนะครับ ก็จะเจอในลักษณะแบบนี้ เราจะกด add question นะครับ ซึ่งผมจะขออนุญาตใช้ข้อคำถามที่ใช้เป็นประจำนะครับ กดคลิกเลย แล้วก็นำเข้ามาใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ กดเข้ามาอีกหนึ่งอันนะครับ ขออนุญาตเป็นตัวอย่างนะครับ แต่ว่าเน้นย้ำคุณครูจะสอนวิชาอะไรนะครับ เนื้อหาอะไรก็ตามก็สามารถใช้ได้ เมื่อเสร็จข้อที่ หนึ่ง แล้วเราก็จะ add ข้อที่ สอง เพิ่มนะครับ ปุ่มของการ add ก็จะอยู่ add question ตรงนี้นะครับ ผมสังเกตที่เครื่องหมายบวกได้เลยนะครับ โอเค ผมจะขออนุญาตขยับตรงนี้นะครับ มาเป็นคำตอบที่ถูกต้องอยู่ในข้อที่ สอง หรือว่าข้อ B นะครับ หรือว่าขอไข่นั่นเองนะครับ Add question เพิ่มครับอ่าลองคณิตศาสตร์บ้างนะครับ โอเคผมจะลองใส่ตรงนี้เป็น หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ Add question เพิ่มนะครับ ลองภาษาไทยบ้างครับ โจทย์เป็นภาษาไทยนะครับ ตัวเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่เลยนะครับ เครื่องมือบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับ ก็คือ Class Dojo หรือว่าคลาสหนึ่ง สอง สาม ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ข้อสุดท้ายจะเป็นข้อที่ เป็นตัวเลือกนะครับ แล้วก็เป็นคำถาม ภาษาไทยด้วยนะครับคำถามก็ภาษาไทย ตัวเลือกก็ภาษาไทยนะครับ คือพูดง่ายๆว่าภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการตรวจสอบให้เรียบร้อยว่ามีการใส่เฉลยที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเห็นมีผิดด้วยนะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มที่ I am done เลยครับ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วเราไปทดลองเล่นเกมเกมนี้พร้อมๆกันครับ
A few moments later.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดลองเล่นเกมเกมนี้พร้อมๆกันนะครับ กดเข้าไปเลย พอมาถึงหน้านี้นะครับ ก็จะมี speed หรือว่าระดับความเร็วนะครับ มี slow มี medium แล้วก็มี fast นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกแบบ slow ก่อนนะครับ โอเค แล้วกด play เลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดถูกก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ตรงนี้จะมี มี time นะครับ มีช็อตนะครับ หรือว่ามีลูกกระสุน แล้วก็ มีในส่วนของสกอร์นะครับ ผมจะลองยิงผิดดูนะ ถ้าเกิดตอบผิดนะครับ สมมุติตอบ นี่นะครับ ตอบผิด นี่นะครับ แล้วก็ยิง อ่า โอเคนะครับ จริงๆแล้วในแต่ละข้อเนี่ยจะมี หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ point ถ้าเกิดเราตอบผิดก็จะโดนลบไปทีละ ห้าสิบ นะครับ นี่เลยนะครับ โอเค นี่เลยนะครับ สุดท้าย นี่เลยนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตลองโหมดอื่นบ้างนะครับ มาโอ้นี่ไวมากเลยนะ นี่นะครับ ตึม อันนี้ผมเลือกระดับมีเดียมนะครับ โอเค นี่นะครับ อ๋อ เปลี่ยนรูปร่างลูกโป่งด้วยนะ มาลองดูแบบที่เร็วที่สุดบ้างครับ อือหือโอเค ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับเนี่ยนะครับ โอเคยังไหวอยู่ อ๋อ นี่เริ่มเร็วแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่ทันละ นี่แน่นะครับ มันจะมีช่วงจังหวะที่สโลว์อยู่นะครับ โอเค เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ มันก็ อ๋อ มันจะ เคลื่อนที่แล้วหยุดแป๊บนึงแล้วก็จะเคลื่อนที่เร็วนะครับ โอ้ หมดเวลานะครับ โอเค นี่นะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ช่วยเพิ่มสีสัน เพิ่มความสนุกสนานให้กับการเรียนการสอนของคุณครูทุกท่านได้ อย่าลืมนำไปปรับใช้กันดูนะครับ ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ และที่สำคัญ คลิปนี้น่าจะจริงๆแล้วแหละนะครับ สำหรับคลิปสุดท้าย wisc-online dot com การเดินทางที่แสนยาวนานและมีความหมายได้จบลงอย่างสวยงามแล้วใช่ไหมครับ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้หรือเพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็แนะนำให้สมัครสมาชิกทันที สมัครสมาชิกแล้วก็ลองสร้างสักเกมสองเกมก็ได้ แล้วไปลุยกันต่อในปีการศึกษาหน้าสร้างไว้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเทอมใหม่ด้วย กิจกรรมการเรียนการสอนที่สนุกสนานนักเรียนรออยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อที่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรใหม่ๆนั้นห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับยิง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 อืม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 ไม่ถูกกันเนี่ยนี่ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ขอบใจกับทุกทุกแชร์ ถ้าจะให้ดีแน่ๆฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ